สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุทุกคนที่มองสุบอนเด้อเนาะ พอออกสองห้องมาตายยามเช้าๆพี่น้อย มาร่วมงานที่บ้านบ่าวดุย คนหล่อ เออ
สบายดีป้าลุง
มีงาน
งานกับบ่แม่นงานเฮาดอก
ฮะก็เดี๋ยวงานเจ้าเพิ่งมาได้งานเจ้าน่ะ มีอิหยังก็เขาจะเอิ้นงานแต่งหรืองานหมั้นก็ งานหมั้นหรืองานแต่ง
บ่ต้องส่ง
บ่ทั้งสอง
อืม
อ๋องานแต่งนะแต่ว่าจัดแบบเรียบง่าย
อืมแบบง่าย
แบบบ่ต้องหาหยังยากแบบบ่ต้องหาวงดนตรีดนตรี แบบง่ายๆกะทันหันเลยนะ แม่น แบบนี้แหละสบาย ใหญ่หลายมันก็ยาก งานนี้มีอิหยังก็เคยมาจากต่างประเทศ
ๆเคยมาจากเวียดนาม
อ๋อ
ผู้หญิงผู้หญิง
กำลังชุลมุนกันแต่งสูทอยู่พี่น้อย งานนี้มี <coughs> เจ้าบ่าวเวียดนามครับ เจ้าสาวฝั่งลาว
ไปไป ถึงเวลาไปเลย
ถึงเวลาเพิ่นเลย เจ้าสาวยิ้มเนาะเจ้าสาว
จะบ่าวไปน้ำหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เสีย เอาบัตรหนึ่งบัตรหนึ่ง
ผู้หญิงเอ่อผู้หญิงต้องอยู่ข้างขวาผู้ชายสิ ถึงจะถูกเออ
หนึ่งเหล่าเขาเมืองโคเขานะเลย
เออ ปากกระถ่ายรูปไป
หนึ่งสอง
จักอยู่บ่
เกียมเกียมพร้อมจะแห่เคยขึ้นสู่ เพื่อนหอ
เออยาวแล้วเออ
เออ เอาแห่นะแม่ <laughs> บ่าวเดชมันเคยป้อมบ่าวดุยคิดว่าบ่าวดุยได้สิสิเป็นแต่ทีแรก ไปนำกันได้แต่ว่าภาษากันบ่ได้
แม่
เออ
ลูกเคยมาแล้ว
คอยคอย เคยเคยเวียดใจฮ้อนเด้อ เคยเวียดใจฮ้อน
ใจฮ้อนแฮง
ใจเย็น
แม่เดือนอะไรจะยี่สิบตั้ม
ๆล่ามผู้สิป้าผู้ผู้สิแปลภาษา แปล แปลนะแม่ เฮามันกันยอมแล้วว่าภาษาเวียดบ่เป็น ที่จริงเฮือนเพิ่นกำลังพูนพี่เนาะหลังบากใหญ่แต่เพิ่นมาเฮ็ดใส่เฮือนโกเฮือนเข้า
จ้างทางเด้อเคยเด้อ
เฮือนเจ้าสาว ผู้ใดสิเป็นผู้จูง
จักแล้ว
แม่ให้แม่ เออ
ไม่ใช่ใส่น้ำหอมเลย
เออเก็บภาพซะก่อนพุ่นล่ะ
หนึ่งสองสาม
ยิ้มยิ้มยิ้มบ่
ยิ้มยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม
ไอจูง
เจ้านั่นเด้
เออผู้จูงแล้วล่ะ
โอ้ยได้ทงมา
จูงเคยคือซื้อเฮือนหอพี่น้อยเฮือนหอ หากะเฮ็ดแล้ว
ขาจูงอีกเด้อ
ป้า พันดอลลาร์
ยังพอก็ไม่
ได้ทง
เออ
พอก็มี
เออเขาน้ำกัน
พ่อกับแม่
เขาเจ้าเขาน้ำกัน
ยับพอได้ยับแม่แม่
ยื่นเขามาอีแน่
แม่
ทิมลงโลดให้มาหาผมมียัง
แม่ก็พ่อเพิ่นก็มา
เอาหน่อย เอาแม่มิชินะ
เอามีสินาจูง
เออ
แม่น
นี่
เออจับ
เปิดเลยแม่พักตู้นะ
เปิดประตู ได้แล้วค่าจ้างนะ
เปิดพักตู้
เออจับ
เบื้องได้จับก็ได้
เออจับ
เบื้องได้จับไหมเท้า
ซ้ายหรือขวา
ไอ้ไฟจูงไฟพอ
เบื้องนี่เด้อเบื้องนี่
เบื้องนี่เบื้องขวา
เบื้องขวาเบื้องขวา
ขวาบอกมันเด็ด
บ่จักภาษากันว่า อย่าอย่า
ครั้งแรกในชีวิตเนาะนี่เนาะเออ
เอออย่าปะเด้ออย่าปะเด้อ
บอกป้าบอกว่าจะป้าเด้อ
แม่จะฮอดห้อง
มาพอ
ฮอด
แม่บ่ให้บ่ให้ป้า
ฮอดบอนพระขวัญเด้อ จูงเคยก็ซื้อเฮือนหออ่ะ
เอาขึ้นมาจ้า
สองนี่ หีดคองประเพณีเฮาถือมาพี่น้อย ก่อนจะขึ้น ต้องได้ล้างน้ำอบน้ำหอมใส่ใบตองกล้วย
บอกลาอย่าป้า
ก่อนจะจูงขึ้นสู่เฮือนหอ ไม่เท้าเอานะแม่ผู้ล่างตีนนั่น เคยเวียดผู้ผู้สิผู้สิแปลภาษาให้กับ คนเดียวจนปลอมปลอม อ่ะขึ้นขึ้น กำลังจะเข้าสู่พิธีพี่น้องไหมแม่มีเดี๋ยวเข้าไปจะถอด
แรกเรื่องให้เขา
โชคให้มันให้ใหม่เด้อ
นี่เนาะ
บ่าวลาวสาวเวียดในหมู่บ้านมีคนเดียวเนาะ
อืม
แม่นในเมืองนี้บ่เนาะเมืองนี้ก็สิมีหลายอันในในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้มีคนเดียวพี่น้อยเฮาก็ครั้งแรกได้ที่ได้มามาเพาะบ่าวลาวสาวเวียดเออบ่าวสาวลาวบ่าวเวียด
บ่าวเวียดสาวลาว
ค่าค่าสินสอดเท่าไหร่ก็สามสิบล้านสามสิบล้านกีบทอดเบิดเลยบ่มีหยังค้างคาช่วงนี้เงินเฟ้อสามสิบล้านก็สิตกอยู่ประมาณหกหมื่นหกหมื่นบาท
แงนขึ้นบนเทียนจนไกลหนูแล้ว
เออต้องต้องมีล่ามแปลภาษาเลยภาษาก็สิบ่รู้จักผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเข้าพิธีพี่น้องเอ้ยสูตรบายศรีสู่ขวัญ
โอ้โหออกเบิดนะลอย
เจ้าบ่าวไอ้สุดหล่อแม่นสมกับบ่าวเวียดคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นไปเรียนเวียดสี่ปีเรียนแพทย์เจ้าสาวได้เจ้าบ่าวกลับมาเลยบัดนี้ตอนไปไปคนเดียวตอนมามาสอง
เอามากับคุ้มตัว
คุ้มค่าได้ทั้งบทเรียนได้ทั้งสามีได้ทั้งผัว
ก็ไปหนึ่งมาสอง
แม่น
ใช่หมงเห็นมาสามหัวจัก
บรรยากาศในงานพี่น้องเออเพิ่นถือผ้าเลยมาสามขนาดนั้นได้แนวเวียดแล้วได้แนวเวียดแล้วถือผ้าเลยสังเกตทางหลังจักจมมนต์ไปซังเพิ่นก็ได้บุบำบุบำ
เอากระเทศหนึ่งน้ำมันคือกันนะมันจะได้เป็นสามไม่ใช่ยัง
ไผก็ว่าสมกันสมกันเจ้าบ่าวหล่อๆพี่น้อย
เอามาทันพอกระเทียงตาขวดอยู่แล้ว
เดี๋ยวเพิ่นเข้าพิธีซะก่อนเฮาจังสิได้จูงเจ้าบ่าวเข้าสู่เรือนหอ
เป็นแนวใหม่
มาเยอะขวัญเอ้ยพุ่นน่ะ งานแบบเรียบหรูเออแบบง่ายๆพี่น้อง คนก็บ่หลาย เอาแต่ผู้ใหญ่ผู้เตแล้วก็แล้ว บ่ต้องจัดใหญ่จัดหรูหรอก ทางที่เป็นเฮือนเป็นซ่านเอาได้ก็แล้วเนาะ
อืม อิงใส่งบมันกะทันหันเนาะ
แม่น
เฮ็ดปุบปับเลยมื้อ ไวว่า มื้อเดียวเท่านั้น
มาเยอะคนเอ้ย ผูกแขนหับเอาเจ้าบ่าวนะ แขกกำลังมาเรื่อยๆ ทยอยทยอยมา ทยอยเข้าไปผูกแขน หับ เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้อย ในพาขวัญ
เขียนเอา
อุ้มไก่ขวัญบ่
อืม
อ่า ลาวเว้าภาษาเวียด <laughs> เว้าเพิ่นก็บ่เข้าใจคือว่าต้องมีล่ามแปล
ล่ามแปลก็จะนั่งอยู่นอกพู้นล่ามแปลก็ได้
เออต่างคนต่างว่าคนไหนเขาเบิ่งทางนั้นก็ว่า
เจ้ามาเจ้าสิ
พาไปน่ะ
มาสิหาเงิน
ผูกแขนเขาจะ
เออ เดี๋ยวเฮาน่ะผูกแขนนำหลังก็ได้เฮาน่ะ ถ้าผูกนำหลัง ให้ผู้ใหญ่ผู้เต้เป็นผูกซะก่อน
มันตอบแดดเนาะ
แม่น เด้นี่บ่ตอบปานใด
ของไผ
ว่ามันแดด
มาสิ
ขาว
ผู้ใหญ่ผู้สาวผู้แก่เป็นผูกแขนหับเอาเคยเวียดพี่น้อย
ทางได้เฮ้ยพันหมากนะฮะ
มีคนแรกต้องมีคนที่สองอยู่มาจากในเวียดในบ้าน
เด้
เออ
ใบพูเห็นไหมเฮ้ยให้พันหมากนะ
คู่หักคู่สมพี่น้อย สามีน่ะเป็นนายช่างกล ช่างแปลงรถ บัดเมียน่ะเป็น แพทย์เป็นหมอแหละเป็นนายแพทย์นายหมอ คู่หักคู่สมคือว่าเพิ่นถือผ้าจักได้จักเดือน
ครับ
เออ
เฮาเบิ่งแม่นแล้วแหละเฮา
แม่นแล้ว
เห็นทอง
ตอนนี้ตอนตอนนี้
เห็นทองใหญ่
ที่มีทายาทแล้วบ่นี่นะ
สิมีน้องจิมมี่ขึ้นมาเลย
เป็นน้องจิกิ
เอออึกกระถึกชุลมุนพระเขาพระนามก็จะ เฮาก็แล้วผู้แล้วจังสิได้กลับเมื่อเกี่ยวเขา ยายเฒ่าก็มา
เบิ่งไปอีกแน่ปากตา
ญาติฝ่ายเจ้าบ่าวมีจักคนสาม
สามคนมาสาม
อ๋อมาสามคนเด้
เขาจะมา
เออเออ
บ่มาหลาย
แม่บ่าวดุยใจปั๊มขนาด ผูกแขนละหับล้านเคยพันบาทไปเลยอ่ะ
จกแบ่งเลยจก
เรียกว่าแล้วว่าก็เสียนะ
เอา
บ่าวดุยสิผูกจักสี่ห้าพันบาทผมอยาก ได้ทั้งภาษาเวียดและภาษาลาว อ่า เอาผูกแขนให้เพิ่นแล้วนะให้บ่าวเดเป็นตากล้องให้บ่กดให้ เคยปลอม เจ้าสาวเจ้าสาว อ๋อ ปะ แนวมัน เออ แนวมาด้วยเจ้าสาว ยิ้มงามยิ้มงาม ยิ้มงาม เจ้าบ่าว
ผู้เดียวก็ได้ มีผมบอกนะ สร้างสร้างสร้างครอบครัว
สุดหล่อพี่น้อง เจ้าบ่าวเวียด
เงินเป็นซ่านนะ
ต่อไปได้เป็นงานของไผ
ฮะ
งานของไผต่อไป
บ่ฮู้
โอ้โห
เจ้าของดองนะ ใส่ยางเงิน
หลังจากใกล้จะเสร็จพิธี รับประทานอาหารพี่น้อย ไอพายุ แขกที่มาในงานก็บ่หลายปานใด แบบง่ายๆ เราก็ต้องจัดใหญ่จัดโต แต่ว่าสินสอดเนี่ยโอ้ก็ว่านักอยู่หกหมื่น ทอดเบิดเลยแล้วเบิดเลย สามสิบล้านกีบพี่น้อย ถ้าตีเป็นเงินกีบนี่โคตรหลายเลย พร้อมเตรียมจูงแขนเจ้าบ่าวเข้าสู่เรือนหอพี่น้อย หมอสื่อเป็นเตรียมจูง
คือไม่ได้กินใช่
เอาไปป้อนไข่
บ่ได้จ้ำพริกจ้ำเกลือบ่
จ้ำแล้วว่า
ให้พริกเกลือที่ใส่
ไข่อยู่ที่หันอยู่เด้
เขาสู่เฮือนหอสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมป้อนไข่บัดนี้
พริกเกลือยังบ่ได้มาเลย
มื้อแลงเราอยากนึกสภาพแล้วเนาะ <laughs> ว่าหยอกว่าหยอกว่าหยอกเจ้าบ่าวเวียด ปกติเฮือนเพิ่นโอ้ยหลังบักใหญ่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮือนโกกเฮือนเข้า เฮือนของเจ้าสาวเองอยู่พุ่น แต่ว่าเพิ่นบ่จัดใส่เลย
เนี่ยในซอนะ
นั่นเป็นเฮือนของบ่าวดุย แม่ของเจ้าสาวบ่ได้มาเพราะว่าเอาสามีอยู่ฝั่งไทยอยู่แต่บ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดใด มีแต่ว่าป้ากับแม่ใหญ่จัดอยู่บ้าน
แต่เขาโต
ทาพริกทาเกลือนำ หมอสื่อกับจะอยากเป็นลมเลย
ตายเลย
ยังก็เจ้าของมีแต่ว่ามันง่ายอยู่ในเรื่อง
เอาเอาอย่าจ้ำร้ายเลยได้หายกะกากเลย
เอาเนาะเออ
เออ
ผูกแขนป้อน
อย่า
นี่นี่นี่คือเฮือน
ไข่บ่
เออ
ยังอันหนึ่งดิ
สำคัญ
สิ่งที่ขาดบ่ได้
บ่ได้แกะไข่ไว้ถ่าเลย
อันนี้บ่หมอสื่อนะ
นายคนเราได้เคยทองจักแนวใด
<laughs>
คนหมวก
เออแนวมันแล้วเนาะ เอามือไขว่กันเลยเนาะ ไขว่จังไดบาดนี่
เฮ้ยบ่ได้บ่ซื้อบ่ได้กินหรอวะ
ก็เดียว
บ่บ่บ่ไปกิน
ก็เดียวบี
เดี๋ยวเอาใส่เขา บิ๊กใส่ใส่เขาออกด้วย
บี
บ่ไร
มา เอามาบีเข้ามา
เอา
นี่นะเขานี่
มันจะลงปากอยู่บ้านนี่เจ้าก็ยัง
บีเครื่องหนึ่ง
อันบ่เคย
บอ
ฮะ
ลมมาแหละ
ลงรับซนกันอยู่เนาะเออ
อืมเอาเอาเอาพร้อมเลย
ไผไผเป็นเกลือไผเป็นยาให้เคยได้บ่เกลือนะ
อ่า
หมอสื่อจำเป็นได้นี่นะ
เคยก็ต้องมาพริกแล้วเนาะ
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เออเกย อดเอาเด้อเพชรก็เด้อ
เอออดเอาเด้อโอ้ยเพิ่นนานๆอยู่ดอกอันนี้นะเพิ่นกินเผ็ดได้อยู่
บาทเดียวดิ
บาทเดียวเลย
บาเดียว
ปอนเออบาทเดียว
เออเอาอันเบิด
ปอนลงไปเลย
เออ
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 เตรียมน้ำเตรียม
เฮ้ยก่อน
เพชร
น้ำก็เจ้าเด้อ
นี่เลยนะ
เด้แล้วให้เราคนละขวด เออน้ำให้คนละขวดไหวพอ
เอาอีกบ่ พอแล้วเอ้าจ้ำเข้าแล้วบานี่
พอแล้วบัด
เขาเขากับอันนั้นพร้อมกันเลยดิ
พอละ เออ
แม่นติ
ปอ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 
ผัวพริกเมียเกลือพี่น้อยคู่หักคู่สม
เคยป้อมได้ผมกินดิ
เคยปลอมนะมาไอเฮ็ดให้เคยปลอมมามา
เออ คุยพริกละลายเอาไข่เหลืองออกเอาเอามาพริกเขา
เคยปลอมเอาบ่
มันเคยปลอมนะ
ป้อมยาตอนนี้มาป้อนไก่ด้วย
เมื่อยดิ
เป็นอะไร เป็นอะไรหมอสื่อ
เตรียมนะบ่ซื้อ
สำเร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยเคยปลอมเคยปลอมกินไข่
ได้อันนั้นนะจ๊ะ
พร้อมรับประทานอาหารพี่น้อย มาเลยก็สิได้ขอลาพาจากกันเด้อขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดี